สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่จบง่าย จักรทิพย์ถอนตัวชิงผู้ว่ากรุงเทพโดนฤทธิ์ฤาษีแปลงสาร ป่วนพลังประชารัฐ แพ้ภัยตัวเอง เบื้องหลังจักรทิพย์ถอนตัวชิงผู้ว่ากรุงเทพ อึดอัด ชนอัศวิน หวั่นพังทั้งคู่ ขาใหญ่พลังประชารัฐผสมโรง สับขาหลอก เดินเกมป่วน อ้าง ออกตัวช่วยเต็มที่แล้วแพ้ หวั่นพรรคไร้ที่ยืนในกรุงเทพ ทั้งที่ประวิตรเลือกหนุนบิ๊กแป๊ะ ฟากนฤมลแอคชั่น คุมกทม.สั่งสสส่งชื่อ คนลงสก.ความเคลื่อนไหวในพรรคพลังประชารัฐแจ้งว่าภายหลังมีกระแสข่าวว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประกาศถอนตัวจากการลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้น เรื่องดังกล่าว สสของพรรคพลังประชารัฐ และผู้สมัครสสได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว และคาดว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้แจ้งพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน เนื่องจากปกติพลตำรวจเอกจักรทิพย์จะมีการหารือกับพลเอกประวิตรอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าพลเอกประวิตรเป็นผู้สนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ให้ลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพเพราะมองว่าคุณสมบัติเหมาะสมและเมื่อไม่นานมานี้พลเอกประวิตรได้เรียกพลตำรวจเอกจักรทิพย์และพลตำรวจเอกอัศวิน ขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมาทำความเข้าใจพร้อมกับบอกต่อหน้าทั้งสองฝ่ายว่าจะให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ลงสมัครแต่ปรากฏว่าพลตำรวจเอกอัศวินก็ยังมีท่าทีที่ต้องการลงสมัครเช่นเดียวกันสร้างความอึดอัดใจให้กับพลตำรวจเอกจักรทิพย์เป็นอย่างมากเพราะถ้าลงสมัครทั้งคู่จะไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายจึงอาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจถอนตัวทั้งที่ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรเคยเรียกสสกรุงเทพของพรรคให้สนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์แล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐคนหนึ่งที่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรเคยเรียกสสและผู้สมัครสกไปหารือพร้อมกับพูดในลักษณะที่ทำให้เข้าใจได้ว่าไม่สนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์แล้วโดยผู้บริหารพรรคคนดังกล่าวระบุว่าถ้าเราช่วยพลตำรวจเอกจักรทิพย์เต็มตัวแล้วไม่ชนะกลัวว่าพรรคจะอยู่ในกรุงเทพลำบาก ขณะเดียวกันผู้บริหารพรรคคนดังกล่าวได้ไปบอกกับพลเอกประวิตรในมุมตรงกันข้ามว่าสสและผู้สมัครสก.ไม่สนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์แล้วทำให้มีสสหลายคนเกิดความสับสนและเข้าไปสอบถามกับพลเอกประวิตรโดยตรงซึ่งพลเอกประวิตรก็ยังย้ำเช่นเดิมว่าให้การสนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ โดยภายหลังพลตำรวจเอกจักรทิพย์ตัดสินใจถอนตัวก็ได้แจ้งกับผู้สมัครสก.ในทีมให้ไปลงสมัครในนามพรรคพลังประชารัฐแทนและทันทีที่ผู้บริหารพรรคที่ใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรทราบเรื่องจึงแจ้งกับนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคให้มาบอกกับสสกรุงเทพของพรรคให้ส่งรายชื่อผู้สมัครสก.ว่าจะลงในนามพรรคพลังประชารัฐหรือลงในนามทีมพลตำรวจเอกจักรทิพย์เรื่องนี้สอดรับกับกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่านางนฤมลจะเข้ามารับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพให้กับพรรคทั้งที่พลเอกประวิตรยังไม่ได้มอบหมายให้ใครรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพและยังเคยระบุด้วยว่าพลเอกประวิตรจะเป็นคนดูแลเอง เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้บริหารพรรคที่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรรายนี้จากเดิมเคยให้การสนับสนุนพลตำรวจเอกจักรทิพย์อย่างเต็มที่แต่ระยะหลังกลับหันไปสนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินเนื่องจากเกิดความขัดแย้งกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์หลังคำขอบางเรื่องของผู้บริหารพรรครายนี้ถูกปฏิเสธไม่ได้รับการตอบสนองสะท้อนชัดว่าปัญหาภายในพลังประชารัฐกำลังส่งผลให้พรรคประสบภาวะการแพ้ภัยตัวเองหรือไม่และอาจจะตกขบวนการเมืองโลกใหม่ในไม่ช้า แบรนด์พลังประชารัฐชั่วโมงนี้อาการน่าเป็นห่วงสุดๆเมื่อเทียบขุมกำลังความพร้อมกับพรรคการเมืองยี่ห้ออื่นที่ขยับปรับทัพเตรียมตัวเข้าสู่โหมดเลือกตั้งได้ทุกเวลาปัญหาใหญ่ในพลังประชารัฐที่แก้ไม่ตกคือความไม่ลงรอยระหว่างแกนนำแต่ละกลุ่มที่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อตั้งพรรคไม่ว่าใครขึ้นมามีอำนาจบริหารพรรคก็จะถูกคนอีกกลุ่มรุมเตะตัดขาจนลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องที่สะเทือนความมั่นคงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาอย่างต่อเนื่องทำเอาบรรดาขุนศึกขุนทหารที่คิดว่าแน่พอเจอลูกเล่นนักการเมืองเข้าไปก็ผวาอยู่บ่อยๆเงื่อนไขสำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาคือวิธีการบริหารการเมืองสไตล์ทหารการจัดสรรอำนาจและผลประโยชน์ไม่เป็นที่ถูกใจของนักการเมืองความขัดแย้งภายในเป็นตัวฉุดให้พรรคก้าวไม่พ้นกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นมา การคิดจะขยับปรับเปลี่ยน รีโนเวท หรือรีแบรนด์พรรคจึงทำได้ยาก เมื่อแต่ละกลุ่มก๊วนต่างไม่ไว้ใจกัน ความร่วมมือจึงไม่เกิดขึ้น ที่สำคัญการมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรค กุมบังเหียน ก็ดูจะคุมพรรคให้ไปในทางที่ควรจะเป็นไม่ได้ การยุติความขัดแย้งก็เช่นเดียวกัน จากที่ถูกมองว่าพี่ใหญ่จะเข้ามาหย่าศึกใน แต่สุดท้ายก็เห็นแล้วว่าพี่ใหญ่ผู้นี้กลับกลายเป็นสลักความขัดแย้งตัวสำคัญ ที่คอยหล่อเลี้ยงให้คนบางกลุ่มมีอิทธิฤทธิ์ทั้งบนดินใต้ดิน ชนิดที่หัวหน้าพรรคตามเกมลูกน้องที่รายล้อมตัวเองไม่ทันเวลานี้คนในพรรคนอกจากทหารเก่าและนักการเมืองที่เคี่ยวลากดินแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีคนระดับมันสมอง คอยรับหน้าที่เป็นสถาปนิกคิดค้น ออกแบบนโยบาย เศรษฐกิจ สังคม เพื่อให้ตอบโจทย์ประชาชน เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของพลังประชารัฐ เมื่อบรรยากาศภายในไม่เอื้อให้คนเก่งจากภายนอกเข้ามาทำงานให้ เพราะเห็นบทเรียนมานักต่อนักแล้วว่า ยุทธการเสร็จนาฆ่าโคถึก และเกมโหดทั้งหลายมีอยู่จริงในพรรคการเมืองนี้ การขับเคลื่อนของพลังประชารัฐไปข้างหน้าด้วยอัตราเร่งที่ต่ำจะกลายเป็นความได้เปรียบของคู่แข่งไปโดยปริยาย และการปรับตัวช้ากว่าจะจัดทัพเสร็จคู่ต่อสู้คงทิ้งห่างไปหลายขุม นอกจากนั้นหลายพรรคปรับโฉมภาพลักษณ์และแนวทางของตัวเองครั้งใหญ่ เพราะรู้ดีว่าเทรนด์การเมืองไทยตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ฉากกระทัดต่อไปบนเวทีการเมืองจะเต็มไปด้วยคนรุ่นใหม่ ความสร้างสรรค์ การพัฒนาด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี ดิจิทัล ความล้ำสมัย ทันการเปลี่ยนแปลงของโลก หันมองพลังประชารัฐที่ยิ่งมุ่งครองอำนาจ กลับยิ่งดูห่างไกลเทรนด์การเมืองใหม่ ไม่มีอะไรที่สามารถมัดใจ สร้างฐานเสียงคนรุ่นใหม่ได้เลย สะท้อนชัดว่าปัญหาภายในกำลังส่งผลให้พรรคประสบภาวะการแพ้ภัยตัวเองหรือไม่ และอาจจะตกขบวนการเมืองโลกใหม่ในไม่ช้า ลำพังหากพลังประชารัฐคิดแค่ว่ามีทุน มีอำนาจ แล้วจะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้ง อาจถึงเวลาที่ต้องปรับ mindset กันขนาดใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรุงเทพธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ